อ่าเขาสอนสเต็ปขานะครับ ครับ อ่าเข้ามานะครับตรงกลางนะครับโอเคเป็นสเต็ป basic ของมวยรับนะครับ
ซ้อมมัน
Basic step นะครับแบ็คแฮนด์นะครับ
วิ่งในทั่ว
ไม่ต้องถอยไกลครับ โอเค ถอยปุ๊บเข้ามาก้าวเข้ามาครับ
ให้ทายเมื่อวานนี้ท่านมีตรงอะไร บอกสาว ลูกชายสาวเป็นตัว ไอ้เกมชอบสาวแต่ของชอบผู้ชาย
ปึ๊บ
แม่บอกให้ทายนี่รู้เลยว่า ไม่เจอตั้งหลายปีแล้ว อยู่ก็ทักไอ้ท็อปมาบอก
โอเคครับอ่า
สาวแล้วบอกปิงปอง
ขอ ผู้
มันเลิกเรียนแล้ว
ท้าชิงคนสุดท้ายครับ โอเค six ball เขาบอกว่าหกทีครับ เอาให้ได้หกทีนะครับ ฮึบ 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 ฮึบ
แกะ
ฮึบ
แล้วเตะ
เฮ้ยไม่ถึงครับ ครับเคลื่อนตัวครับเคลื่อนตัวครับดูบอลดีๆเคลื่อนตัว ดูบอลดีๆครับเคลื่อนตัว
ให้มันกลายเป็นลูกรับได้ง่ายขึ้น
ตีลงไว้ก่อน
Uh, to to uh, I I want to recommend from from the first ball from the attacker for for the serve or from the from the top spin to to be a good defense yeah Can you have any any, any yeah for, uh, can you have any techniques for for recommend for for the first ball to to be a good chopper?
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าก็มีแข่ง อาทิตย์หน้ามาดูได้นะดูฟรี หน้า
เซิร์ฟ
เฮ้ยวางบอกอาทิตย์หน้าผมก็ไม่รู้อาทิตย์หน้า
อ่าขอขอหน่อยครับ
แต่ถามมา
ตอนนี้พี่กอบก็ถามว่า เวลาคู่ต่อสู้เสิร์ฟเนี่ยที่เป็นบุกเขาเสิร์ฟมาเนี่ยมือรับเนี่ยจะจะให้ลูกจะรับลูกยังไงให้ได้เปรียบในการที่จะสับนะครับ อ่าเสิร์ฟเสร็จปุ๊บให้ top ด้วยนะครับ มีต้อง top นะครับ อ่าอย่างนี้ครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตีปั๊บ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยยากเพราะว่าเขาถอยมาสับไม่ทัน
ไม่ใช่มันเขากลัวนี่ใหญ่กลัวเป็นลม
อ่าเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ
กลัวผมเป็นลมเหรอ ถึงแล้วแล้วเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดไม่ไม่ใช่เดี๋ยวพี่
เสิร์ฟเสิร์ฟก่อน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 
เออ พี่ป้อมเดี๋ยวพี่ป้อมมาเอาแชมป์ไม่ใช่พี่ป้อมเอาถ้วยไปเลยดีกว่ามั้ง โอ้ยผมเล่นกัน เออ เกมของกูห้าเกมของตาต้าแล้ว ได้
อ๋อโอเคโอเคเขาบอกว่าสมมุติว่าเสิร์ฟเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเขาใส่ให้
บอกให้ ผมก็
top ใช่ไหมเขาจะไม่สับลากไม้ยาวนะครับเขาจะสับแค่ปึ๊กลูกแรกเข้าไปเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ เนี่ย เนี่ยแค่นี้ครับไม่ลากไม้ยาวครับเพราะลากไม้ยาวยาก ยากครับ เขาบอกว่าเหมือนกับตอนตอนที่ซ้อมอะครับ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้
อ่า อันนี้ปกติครับ แรงแรงขึ้นนะ แรง อ่า ไม่ลากไม้ยาวครับเวลาสมมติว่าเวลาเราเสิร์ฟเสร็จปุ๊บโดนครับ อ่าเขา เขาบอกว่าให้ฝึกอย่างนี้บ่อยๆมือรับให้ฝึกแบบนี้บ่อยๆไม่ต้องลากไม้ยาวแค่ฟันฟันลูกแรกฟันลูกแรกให้ให้ให้ลงก่อน
แต่ละคนก็จะเรียนก็เรียน
ไม่ไม่ลากไม้ยาวลากไม้ยาวตียากครับ Let's ask that the anti spin can use for shop
ก็เรียน มันที่จริง
เออ yeah for, for you เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้ครับ โอเค so normally which type of rubbers long pip how about the short pip can short pip do no long pip เขาบอกว่า long pip น่าจะเหมือนกันครับผม If you recommend which type of rubber is the best เขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วแต่คนครับ เขาบอกเขาไม่เคยลองครับ ยังไม่ถ่าย เขา เอ่อ can you try this
แนะนำมึงให้เลิก เล่น
show to show us ใครจะ top ครับใครจะ top ครับอ่ะ อ่ะใครจะ top ครับ top หน่อยครับมา
นี่พกไม้มาสองอัน
โอเคครับลองลองเอา anti มารับดูนะครับว่าเป็นยังไง
ไม่นี่ ใช้น้ำหนัก
โอ้โหไม่มีความหมุนเลยครับ
ที่ไม่ไม่ ไป
โอ้ ยากครับเขาบอกว่ายากครับเพราะว่ายาง anti มัน
อยาก
มันส่งแรงยากนะครับ มีทดสอบเขาอีกครับ <laughs> โอ้โห Back อ่าโอเค อย่าให้ขาเท่ากันนะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บขยับมา โอเค เร็วขึ้น เร็วขึ้น โอเค
ไม่ไม่ใช่เขาคัดมาแล้วทั่วโลกกว่าจะเข้ารอบ
เร็วขึ้น อ่าโนโนอ่าใจเย็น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 
ไม่กว่าจะไปเข้ารอบนั้นน่ะมันมันหมายความว่ามันคัดมาแล้วแต่ละภาค
slow
จะไปโอลิมปิกเป็นอย่างนี้
ขาเร็วแต่มือไม่ได้เร็วตาม ขาเร็วแต่มือช้า
ที่เวลา
อ่ะลองดูครับ
เวลาเข้าไป เมื่อคราวที่แล้วที่อินโดอินโดคัดอย่างเงี้ยอินโดมาเล
อ่า อ่าเขาบอกอย่างนี้ ใช่ ฝึกซ้อมอย่างนี้ ฝึกซ้อมอย่างนี้ ฝึกซ้อมอย่างนี้
ประตู
ไม่ต้องเร็ว ถ้าเร็วไม่ดี อ่ะลองดูครับ
โอ้ เพราะเวลามันน้อยเราก็ต้องคัด
โฟร์แฮนด์เหมือนกันครับ อ่ะ แบ็คแฮนด์เลย ลองแบ็คแฮนด์ดู
กว่าจะถึงโอลิมปิกนี่มันต้องคัดอีกครั้ง
เคลื่อนตัวเร็วแต่ว่าฟันช้าครับ
ไม่มามาแข่งยูทใช่อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าพี่ว่างพี่มาดูได้เลยพี่ พี่พี่มาดูได้เลย
ดูบอลครับ ดูบอลครับ
แมตช์ที่เขาขาดเนี่ย
ดูบอลครับ อย่าลากไม้ยาวครับ ดูบอลครับ
เล่นยังไงแบบ
อ๋อ ดูที่บอลนะครับ
เข้ามหาลัยแล้วไม่ใช่
โฟกัสที่บอลครับ โอเค ดีขึ้น
เดิน
โฟกัสที่บอลนะครับ
แต่ได้ปิงปองเกิดได้ปิงปองตี ของรวย
อ่ะอ่ะลองโฟร์แฮนด์ดูครับ too slow
ก็
ลองพิมพ์
โอ้ลูกสาวอ่ะเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเป็น long people เนี่ยไม่มีทางครับที่จะสับให้เบา เขาบอกว่าส่วนใหญ่หมุนหมด
เออเออเออตามสบายตามสบาย
หนักหมด อ๋อ เขาบอกว่าถ้าสับเข้าแบ็คแฮนด์เขาไม่มีทางที่จะเปลี่ยนเป็นลูกเบาได้ แต่สับเข้าโฟร์แฮนด์ เปลี่ยนได้โดยการที่ไม่ได้ฟันแค่ push ไป คือดันบอลเฉยๆสับแบบดันบอลไม่ไม่ไม่ใส่ spin ลงไปในบอลครับ มันก็จะเป็นลูกเบาครับ นี่ chop ครับ ฟันลง no spin push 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 คือลูกลูกเบาก็จะเป็น push ได้ในกรณีที่ไม่ใช่สับนะครับ no chop นะครับ ก็ push บอลไป
แล้วลง
push บอลไปครับ Can can we do push on long pitch
ไม่ได้ซ้อม
or short ball?
โอเค
โอเค
โอเค how how about how about this one อ่ะ
Long ball.
can can do no spin อ่ะตามที่ผมเข้าใจอ่ะคือเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นลูกยาวเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นลูกสั้นเป็นเป็นลูกเบาได้นะครับ ก็บอกว่า uh, any more details uh, during uh, when we want to hit the balls, the step that we want to hit the balls, any detail that uh, we have to rotate our movements or we have to do some balance, yeah.
เอาตัวนี้
ครับ First ก็บอกว่าเรื่องของการจับไม้ก่อนครับ ครับ การจับ grip ที่ที่เวลาโดนลูก เราต้องจับ grip ให้แน่นขึ้นแน่นขึ้นนะครับ
ถ้าโยนโด่งๆเข้าหน้าแบ็คมันจะตัก ตักได้ไหมพี่ ตักนะแล้วมือตัก
อ๋อ เขาบอกเหมือนเขาบอกว่าเหมือนเวลาเรากินข้าวอ่ะ
ตักทำไม
เวลาเราจะตักข้าวเราก็ต้องกำ
พี่หลัง
กำกำช้อนมันแน่นขึ้นนะครับเขาเหมือนเหมือนกัน
เคาะ ก่อน
เวลาเราจะตีลูกเราก็ต้องกำ grip ให้มันแน่นขึ้นครับ Any movements during between the legs?
เดี๋ยวเจอกัน พี่เล่นพี่มันหมุนไม้เล่นนะนั่นก็ไม่เล่นหมุนไม้
อืม
เราเลิกกัน
ครับผมก็คือสำคัญอันดับแรกคือคือการจับไม้คือ grip
พี่ตีสู้ไม่ได้
อันดับที่สองคือ balance ตัว
พี่มาห้าปี
คือการเคลื่อนตัวที่ดี
โดนแล้วตัดมา
การถ่ายน้ำหนักที่ดีครับ แล้วก็เขาบอกว่าการถ่ายน้ำหนักก็เหมือนกับที่เขาเขาเขาสอนไปเมื่อกี้คือ
ไม่ได้ตีเยอะ แต่ในสองแข่งนี้ยังแพ้ชนะคนละ
มีการถ่ายเท เรื่องเรื่องของขา
นี่
การวางขาที่ถูกต้องครับผม
เอาแล้วเอาเล่นๆ
ก็สำคัญสองอย่าง โอเคไหมพี่ แต่ว่าเขาไม่ได้ อ๋อ บอกว่าถ้าเป็นคนที่ใจร้อนเนี่ย เวลามาตีมือรับก็จะแบบ อยากจะออกแรง อยากจะอะไรก็ต้องการแบบคนที่แบบว่าเฉยๆ ชิวๆอย่างเงี้ยตีเรือลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่โดน
ครับมีความสุขตีต่อเนื่องเขาบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาแนะนำแล้วก็บอกว่าไอ้ร่างกายต้องแข็งแรง เคลื่อนตัวได้ดี strong body ร่างกายแข็งแรงนะครับคำถามสุดท้ายนะครับคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ จังหวะในการ top เวลาเจอลูกหนักๆ มากๆ Now he asking about the attackers. When you chop very spin, yeah, how to attack your balls uh, from the opponents? If you do very heavy spin ball. ครับ ขาขาสำคัญมากอือฮึอ๋อ โอเคอือฮึอือฮึเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าบอลหนักมากๆ เหมือนกับการยกของหนักอ่ะ ต้องต้องเปิดหน้าไม้ก่อน แล้วแล้วแล้ว top ขึ้นไป ก็ต้องอยู่ที่จังหวะด้วยนะพี่ว่าเขาเขาก็คงอธิบายไม่ได้ไม่ได้เคลียร์มาก แต่เขาบอกว่าเหมือนยกของหนัก
หนักกับเก่า
เขาบอกว่า <laughs> ถ้าคนเก่าๆที่เล่นน่ะสับให้ให้หนักแค่ไหนเนี่ยจังหวะการ top ก็เหมือนเดิมเขาบอกว่าไม่ได้ยาก top ขึ้นไปเหมือนเดิม แต่เห็นเมื่อกี้เห็นโค้ชญี่ปุ่นใช่ไหมสับยังไงเขาก็ top เหมือนเดิมเขาก็ top เรื่อยๆ top เรื่อยๆเขาเขาจะมีจังหวะออกแรงของเขาเขาบอกว่ามันมันไม่ได้ยากมากแต่เพียงแต่จังหวะดีแล้วก็อ่านลูกแล้ว top หน้าไม้ให้ดีๆยิ่งหนักมากยิ่งต้องเปิดหน้าไม้มาก
จะเปิดหน้าไม้เปิด
เขาบอกเหมือนยกของหนักถ้าคุณจะยกของหนักเนี่ยหนักเยอะคุณก็ต้องเตรียมพร้อมที่ยกขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันก็ก็ต้องเตรียม Last Okay, the first question. Uh, you interview with Adams, Adam Buffalo. You say that uh, in the future, maybe the chopper will use more normal rubbers, not long pit. Why? They want to know why.
มันเป็นรองแชมป์รองนี่นี่ไม่ใช่ง่าย
Oh, okay. Where can I?
เออเป็นแชมป์ประเทศไทยเราไม่เก่งก็เป็นแชมป์ประเทศไทย นะ ไม่
อ๋อเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยลูกอ่ะมันเป็นลูกเล็กแล้วก็ไม่ใช่ลูกพลาสติก
ไม่เหมือนไม่เหมือนแชมป์ร้อยเอ็ด มีประโยชน์กว่าเยอะ
ไอ้ยางยางยางเรียบเนี่ยมันสับได้ยากมันสับแล้วส่วนใหญ่มันจะโด่งแต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอ่ะเป็นเป็นบอลพลาสติกลูกมันใหญ่ขึ้นเขาบอกว่ายางเรียบสามารถสับได้ดีมากขึ้น
คุณบอกว่าถ้วยไปทำไมเกะกะบ้าน บ้านถ้วยเต็มไปหมดเลย
และอย่างหนึ่งคือสามารถบุกได้ดีด้วยเพราะว่าไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะรับอย่างเดียวแล้วเราได้แต้มเขาก็เลยบอกว่าในอนาคตเนี่ยคนก็อาจจะ
นี่ไง คนอาวุโสมันไม่มีเงินหรอก คนแก่ใช้เงินไม่เป็น
มือรับเนี่ยอาจจะมาตียางเรียบมากขึ้นเพราะทั้งสับได้ทั้งบุกได้ครับ
เนาะ
แล้วก็เอ่อคำถามจากพี่ข้างล่างเขาถามว่าเอ่อ during the games uh, when the player have a good attack
เนาะ จะเลิกแข่งเราก็อย่างนี้เบื่อ รถไปก็ไกล อะไรก็ไกล
and they
นะ
yeah they no opponents they smash
ค่าใช้จ่าย ก็สูง
when they smash
ค่า ที่พัก ค่าอะไรนะ
how to return the, the balls
ทำไมมีเรื่องกับเกน ด้าไม่ไปหรอก
smash yeah.
ก็มาซ้อมอยู่แล้ว เด็กๆเนี่ยพวกเด็กต่างชาติเข้ามาเขาหลงเกาหลีเข้ามาอยู่แล้ว
โอเคเขาบอกว่าเหมือนกันตอนที่เราป้อนลูกอ่ะเขาก็ป้อนป้อนลูกตกใช่ไหมครับปักปักเขาบอกเขาก็ฝึกฝึกจนเขาเขารู้ feeling อ่ะรู้น้ำหนักมือถ้าตกมาต้องต้องสับแบบนี้
พวกไม่พวกเด็กๆเข้ามาจะมาแข่งยุทธเข้ามาพักก่อนสองคืน
ตกมาต้องสับแบบนี้อย่างเงี้ย หรือว่า top มาต้องสวนคือเขาฝึกจนเขาบอกว่าน้ำหนักมือเขาเขารู้อะครับ
แล้วก็เลยขอขอ มาช่วยเป็นวิทยาทานให้หน่อย อาจจะมีค่าสอนค่าอะไรให้สมาคมก็จ่ายให้
อ่าเขาบอกเหมือนกันถ้าสมมติไปเจอระดับโลกเนี่ยมันก็มีคนใช้ยางเม็ดใช่ไหมครับในการที่จะ attack เขาบอกเขาก็ฝึกเหมือนกันเอาป้อนลูกเนี่ยใช้การป้อนลูกเนี่ยครับฝึกแล้วก็ฝึกรับเพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักลูกมันต่างกันถ้าเอายางเม็ดตกกับยางเรียบตกเนี่ยมันต่างกันนะครับเขาก็มีการฝึกเหมือนกันครับ
แต่ทุ ลูก
อ่าคำถามที่การเคลื่อนตัวระยะใช่ไหมเอ่อ the distance between tables and when you do shots is different. It, it depend on the opponent that sometimes opponent heavy attacks, yeah, heavy attacks, uh, many spin, long spin, uh, you have to change the distance between the tables.
ไอ้โน้ตโน้ตมันอยู่ทางนอนเตอร์แล้วดิ้นรนจะมาเป็นนายคนนี้ได้อย่างนี้เออไม่ต่างกันดี
เขาบอกว่ามันมันอยู่ที่การฝึกซ้อมครับ เพราะว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเขาบอกว่าเราฝึกซ้อม multi ball เนี่ยก้าวเข้าออกเยอะๆ เพราะว่าจะมีให้โค้ชเนี่ยป้อนให้ทั้งสั้นทั้งยาวทั้งสั้นทั้งยาวทั้งแรงใช่ไหมครับ พอถึงในเกมเนี่ยเราจะรู้เองว่าไอ้คนเนี้ยมันต้องถอยห่างขนาดไหนอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบางทีมันถอยห่างเกินไปมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่การฝึกและอยู่ที่จังหวะ ถ้าเราฝึกมาจังหวะดีแล้วเนี่ยในเกมเราจะรู้เองว่าควรจะเคลื่อนไปยังไง แล้วก็คำถามสุดท้ายอ่ะว่าไงครับ Spin, do we have to change the angles? Little change เขาบอกมีมีเปลี่ยนครับ แล้วแต่เหมือนที่เมื่อกี้เขาบอกอะว่าถ้าสับสับลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันติดเน็ต you ก็ต้อง follow ไปหน่อยอย่างเงี้ยไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเอ่อเปิดเปิดไม้มากเปิดไม้น้อยก็มีผล เขาบอกว่ามันอยู่ที่ feeling เขาบอกมีมีการปรับอยู่ที่การซ้อม ถ้าลูกหนักมากขึ้นก็อาจจะต้องฟันลงมากขึ้นอย่างเงี้ยที่เขาบอก ก็ angle change, sometimes open, sometimes close.
เสียงไม่ตก โอ้โหอย่างมากเลย
เขาบอกว่ามันมันเป็นคำถามที่ที่ตอบยากเพราะว่ามันต้องปรับของเขาก็ยังยากเลยเขาต้องปรับน้ำหนักตามลูก
อนาคตมันมีมอโต้แข่งแล้วนะ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ feeling ในการซ้อมละ
โคตรแรงเลย ถ้าเราอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงเลยสารเก็บมาเสียงมาแล้ว
เขาบอกว่าทุกคน top มาลูกน้ำหนักไม่เหมือนกัน คือมีความหมุนที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเขาบอกมันยากที่จะบอกว่าคนนี้ต้องใช้เท่าไหร่
โอ้เนี่ยเจ็บแขนเนี่ยเปลี่ยนแรงไม่ได้
มันอยู่ที่การฝึกซ้อมแล้วเราเอา feeling ของเราเนี่ยเข้าเข้าไปจับในการตี
ใช้แรงมาก
เขาบอกว่าเออมันอยู่ในช่วงแรกของการเริ่มเกม เขาจะเช็คน้ำหนักก่อนเฮ้ยเอ้ยคนนี้มัน top น้ำหนักไหนวะมัน spin น้ำหนักไหนอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเช็คแล้วเขาจะปรับปรับหน้าไม้ตามเอง เขาต้องอ่านก่อนเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเคนะครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าเอ่อ they would like to know the equipment that you use when you got a world champion runner-ups. This is the same equipment. Which equipment do you use at that time? No, yeah, about the racket and, and rubbers. It's two thousand four, three, two thousand three.
โอ้ยไม่มีคำถาม
อ๋อเขาบอกว่าก็ใช้ยางแบบนี้เหมือนกัน ยางยางเม็ดยาวแล้วก็ยางเรียบครับแต่เพียงแต่ว่าไม้อาจจะไม่ใช่อันนี้
หาหนังยางใส่ยี่ห้อ
อ๋อเขาบอกว่าตอนนี้เขาใช้ Butterfly แล้วก็พอสปอนเซอร์เขาจบเขาเขาก็เปลี่ยน
อืม
same same rubber คือเม็ดยาวกับยางเรียบครับ ก็โอเคนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านวันนี้นะครับ คงได้รับความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆกลับบ้านไปนะครับรวมถึงการเอาความรู้ที่ใช้เนี่ยไปฝึกสอนต่อด้วยนะครับ ก็ขอเสียงตบมือให้กับทางโจโกวิชหน่อยครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอเชิญท่าน